ฮะ หัดเทวะ เฮ้ย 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 เราจะต้อง แข็งแกร่งขึ้น มากกว่าตอนนี้ มากกว่า ตอนไปให้เหนือหัตถ์เทวะ
ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นล่ะ
ไม่ไหวหรอก ฉันน่ะไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวเหรอ เรื่องอะไรอะ
พวกนายว่าฉันจะรับลูกเตะของเซอุสึได้หรือเปล่า
ไม่สมเป็นนายเลย ถ้าเป็นนายคนก่อน ต้องบอกว่าไม่ลองจะรู้ได้ไง แล้วก็จะไปสู้กันซึ่งหน้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรอบชิงนี่นะเราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเลย จะมาทำเป็นไม่ลองก็ไม่รู้อีกไม่ได้เข้าใจหรือยังฮะ
หรือว่านาย เสียความมั่นใจที่แข่งกับคิโดกาวะเมื่อวานนี้
ก็ไม่เชิงเสียหรอก แต่ว่ากังวลน่ะ พอคิดว่าจะต้องทำยังไงดี มันก็นอนไม่หลับ มันวนเวียนอยู่ในหัวเลย
เขาน่ะ เคยเป็นแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เลย เอนโดคุงแบบนี้เนี่ยฉันไม่เคยเห็นเลย
เอาละใครจะแก้โจทย์ข้อนี้ดีล่ะ เอนโด
ฮะ
เอนโด เอนโด
จะเอนโด
อย่าเอาแต่เม่อดิออกมาทำข้อนี้สิ
ครับ
เอนโดคุงเหรอ
ค่ะ
แย่เลยสินะ ขวัญกำลังใจของทีมซะด้วย
ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับเขาดีนะคะ
ทั้งๆที่เธอเป็น manager นานกว่าฉันนะนะ
ถึงจะเป็น manager มานานก็จริงแต่เขาไม่เหมือนเอนโดคุงคนเดิม
ถ้าเป็นฉันก็คงดูแลอยู่ห่างๆอะ
ดูแล
มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว ถ้าเทียบกับทีมชมรมฟุตบอลกระจอกตอนแรก มันสุดยอดจะเหลือเชื่อเลย ไปบอกว่าอย่าประมาทก็คงไม่ได้ผลหรอก
นั่นสิ
ไม่เป็นไรหรอก การไม่พูดมากเกินไปในเวลาแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของ manager เพราะฉะนั้นฉันก็อยากจะขอร้องเธออีกคน
ขอร้อง
ฉันน่ะจะต้องไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาล ฝากดูแลเอนโดคุงด้วยนะฉันขอร้องล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
โทษทีมาช้าไปหน่อย
ชะ มาคุเลย บรรยากาศแปลกๆนั้นเนี่ย
ไม่ซ้อมกันเหรอ
30
ให้โดมอนกับคาเซมารุดูแลอยู่นะ
32
จิโนเซะเล่าให้ฟังแล้วท่าทางจะเครียดหนักนะเรื่องหัตถ์เทวะน่ะ เย้ย หนักจริงๆด้วยอ่ะ
คิโด ในไรมองมีนายคนเดียวที่เคยเห็นพลังของเซอุสึลูกเตะของพวกนั้น คิดว่าหัตถ์เทวะน่ะพอจะรับมือไหวไหม
ไม่รู้สิ บอกได้เท่านี้แหละ ตอนนี้เนี่ย พลังของพวกเซอุสึฉันเองก็ยังไม่เข้าใจเต็มร้อยเลยนะ แต่ว่า ลูกเตะของเซอุสึนั้นแข็งแกร่งและน่ากลัวกว่าสามเหลี่ยมสามประสานของสามพี่น้องมุคาตะมากเลย ตอนนี้ก็บอกแน่ๆได้เท่านี้
เลยไม่มั่นใจว่าจะรับลูกเตะน่ากลัวนั้นได้ อย่างนั้นเหรอ
อันตราย
เมื่อวานเนี่ย เพราะมีคุริมัตสึกับคาเบยาม่าก็เลยสามารถหยุดเอาไว้ได้ การแข่งกับเซอุสึน่ะมันต้องรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนแน่ พวกคาเบยาม่าเองจะมาคอยช่วยฉันอยู่ตลอดนะไม่ได้อะ
มันก็จริงอยู่ที่เราไม่สามารถคอยรับลูกสามคนได้ตลอดนะ
ฉันในฐานะกัปตันและก็ผู้รักษาประตูในตอนเนี้ย ไม่ได้เรื่องซะเลย
นั่นมันสมุดฝึกของคุณตานายนี่ มีเกี่ยวกับท่าที่สุดยอดกว่าหัตถ์เทวะบ้างไหมอ่ะ
ฮะ นั่นมันอะไรอ่ะอ่านไม่เห็นออกเลย
แต่เอนโดอ่านออก
เอ๊ะ
ตรงนี้ไงถ้ารับลูกที่สุดยอดกว่าหัตถ์เทวะ มีชื่อว่าหัตถ์มารสยบฟ้า ตาเขียนเอาไว้ว่าได้กำเนิดท่ารับลูกที่แข็งแกร่งที่สุดได้แล้ว
โอ้โหท่าทางจะสุดเจ๋งเลยอ่ะ
เขียนจุดสำคัญเอาไว้ด้วย
ตรงนี้ แล้วก็หน้าอก
มันตรงหัวใจไม่ใช่เหรอ
มีเขียนอย่างอื่นไว้อีกไหม
ไม่มีแล้วล่ะ
ออกไปซ้อมเร็วๆสิครับ
ทุกคนรออยู่นะครับ
ตื่นเต้นคึกคักจนไม่อยากจะหยุดซ้อมเลยล่ะครับ
พวกเราปีหนึ่งสาบานกันว่าจะต้องชนะให้ได้นะครับ
ไม่มีใครมาหยุดไรมงได้อีกแล้วนะครับ
โอเคถ้างั้นลุยเลยเมื่อกี้นี่นะเราคิดแผนการเล่นอยู่นะ
อ๋อ
พวกเซอุซึน่ะจะซัดให้กระเด็นไปเลย
เอนโดชนกับกำแพงแล้ว
ใช่
ไม่ว่าใครยิ่งมีความสามารถเพิ่มขึ้นก็จะชนเข้ากับกำแพง เมื่อข้ามไปได้ก็จะขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าหรือไม่ก็ตกลงมา หมอนั่นที่ไม่ยอมแพ้คงไม่มีทางตกลงมาง่ายๆนะแต่ว่า
พวกเราต้องช่วย backup ให้กันนะเหมือนคาเบยาม่ากับคุริมัตสึตอนแข่งกับคิโดกาวะเซชูต้องผ่านไปได้แน่ ก็ตรงนี้นะคือจุดสำคัญไม่ใช่เหรอ
พูดสรุปสะเท่ชินะนายเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ก็นิดหน่อยอะ
ให้คอยดูแลเหรอคะ
ฉันก็ยอมรับอย่างที่บอกมาแหละ คุณนัสเมียเข้าใจเอนโดคุงดีมากเลย ไม่ว่าเมื่อไหร่เอนโดคุงก็คิดด้วยตัวเอง แล้วก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้นด้วยตัวเอง เราจึงทำได้แค่ดูอยู่ห่างๆแต่ว่ามองรอยยิ้มแบบนั้นมันก็ทรมาน
อ๋อรอยยิ้มเหรอ
รับผิดชอบในฐานะโค้ชและผู้รักษาประตูด้วยฉันก็เพิ่งเคยเห็นเอนโดคุงที่ยิ้มแบบทรมานขนาดนั้นน่ะ
ใช่แล้ว มัวแต่มากลุ้มอยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ต้องเคลื่อนไหวเอาไว้ บางทีอาจจะหาอะไรบางอย่างเจอก็ได้
เมื่อย
คุณฟูยุไค
จะหา
ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันแค่มีเรื่องอยากจะถาม
คางเงยามะมองอยู่
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
คางเงยามะอยู่ในสักที่ของฟุตบอลฟรอนเทียร์แน่ๆระวังตัวด้วยนะพ่อไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอเหมือนกับพ่อนะ
หนูไม่เป็นไรแล้วค่ะทุกคนก็อยู่กัน
อย่าดูถูกคางเงยามะเกินไป
พอได้อ่านจดหมายของพ่อก่อนหน้านี้หนูก็คิดนะ เรื่องที่คาเงยาม่าได้เคยทำจากที่ผ่านมานะคะเหมือนเขาแค้นฟุตบอลเลยนะคะ
ใช่พ่อก็คิดแบบนั้นแหละ พอลองหาสาเหตุก็เลยมีสภาพแบบนี้ยังไงล่ะ
ที่พ่อบาดเจ็บเป็นเพราะคาเงยาม่าเหรอคะ
อุบัติเหตุมีจุดน่าสงสัยมากไป มันต้องเกี่ยวข้องกับคางเงยาม่าด้วยแน่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเลยอยากให้ลูกระวังตัวในรอบชิงนี้หมอนั่นต้องวางแผนอะไรแน่ๆไปบอกให้ทุกๆคนระวังตัวให้ดีด้วยนะ
ค่ะ พ่อก็ต้องระวังตัวด้วยนะห้ามออกจากโรงพยาบาลเด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วก็อีกเรื่อง เกี่ยวกับเอนโดคุงน่ะ
เอ๊ะ
นี่คือจุดสำคัญ นี่คือจุดสำคัญ หมายความว่ายังไงกันแน่ คุณตา เยอะ
ฮะ
ยังไม่พอ ผู้รักษาประตูของไรมงก็คือฉัน ถ้าฉันไม่แข็งแกร่งขึ้น ก็เป็นแชมป์ไม่ได้
เอนโดเป็นไงบ้าง
ซ้อมจนตัวเองเจ็บช้ำไปหมด เพื่อหาจุดที่จะทำหัตถ์มารสยบฟ้าให้สำเร็จน่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ยังมองไม่เห็นเส้นชัย ซ้อมแบบนั้นมีแต่จะเจ็บตัวเปล่าๆนี่ฉันไปห้ามเขาไว้ดีไหม
ถึงไม่ต้องถามฉันน่ะเธอก็ไม่อยากห้ามอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉลาดจังนะ
ถึงจะช่วยอะไรเขาไม่ได้อากิก็ไม่ต้องกังวลหรอก เอนโดเนี่ยจะต้องทำหัตถ์มารสยบฟ้าสำเร็จแน่
กำลังรออยู่เลยอะค่ะ
ครูฟูยุไค ตอนนี้อยู่ที่โรงพักผมครับ
เอ๊ะ
เพื่อจะสืบหาตัวคาเงยาม่าก็เลยต้องสอบถามจากฟูยุไค
อย่างนั้นเหรอคะ
ก็จะพยายามเต็มที่แหละครับแล้วเรื่องที่คุณหนูจะบอกล่ะครับ
ฉันรู้ว่าคุณไปคุยกับคุณพ่ออยู่เสมอนะคะ
ครับ ก็ต่างคนต่างไล่หาหน้าดูเหมือนกัน ข้อมูลนะครับ
แล้วก็คุยกันเรื่องเอนโดคุงแล้วสินะคะ
จะพูดให้ถูกก็เรื่องของเอนโดไดซุเกะตาของเขามากกว่าทราบหรือยังครับ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรครับ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่า คาเงยาม่ามีส่วนกับการตายของไดสุเกะ
นักเตะ